สบายดีสวัสดีจ้า
สบายดี สวัสดีครับผม <laughs> วันนี้พาน้องหงออกมาเที่ยวเล่นสะพานครับ
ค่ะ
ครับตัวเล็ก ตัวเล็กว่าแต่ขึ้นรถกระดิ่นดุกดิกดุกดิกรถผมว่าจะได้ขี่รถครับ
ค่ะคนน้อยว่าขี่รถชมวิวว่าซั่น
จะ
ที่แล้วว่าสิพากันขี่รถออกมาคันว่ามีหม้องมีหม้องขายมะพร้าวอ่อนนี่ซื้อมะพร้าวไปนำเนาะแต่ว่า บ่เห็น อยู่ฝั่งนี้
มาสิ มาหาซื้อผลไม้ให้คุณแม่แหละครับ
ว่าสิมาเบิ่งมะพร้าวแถวนี้แต่ว่าแถวนี้ก็บ่มีมาขายแต่ก่อนเห็นอยู่เนาะแต่ก่อนเห็นอยู่หม้องอันเพิ่นขายปลาแล้วก็มีมะพร้าวอ่อน
ใช่
แต่ว่ามื้อนี้บ่เห็น
ก็เลยสิพาน้องหงขี่รถเลาะสะพานเทพสุดาครับหาเบิ่ง
จ้ะ
มีแนวกินแซ่บๆบ่มื้อนี้
นี่ อยู่พุ่นมีสวนมะพร้าวไงอยู่ข้างในมีสวนมะพร้าวอยู่ข้างใน
ฮะ
แต่ก่อนเห็นเพิ่นเอาออกมาขายอยู่หม้องนั้น
จ้ะ
เนี่ยเห็นว่าสวนมะพร้าวเพิ่น
แม่นอยู่อยู่ไกลๆครับกล้องก็คือสิบ่เห็นเนาะ
<laughs> อยู่หม้องเกาะเกาะหม้องนั้นมีปางมะพร้าว
อืมทางไปหน้าก็เจ้าเส้นใดบ่คันรู้เส้นทางก็สิพาขี่เข้าไปซื้ออยู่
ว่าไปดัก
ไปครับ เดี๋ยวพาน้องหงขี่ข้ามไปฝั่งสาสขัน
อ่า
แล้วก็สิไปหาเลาะเบิ่งแนวกินแซ่บๆนั่งกินเล่นอยู่ฝั่งพุ่นครับ
จะกินได้ยังกินเนาะ <laughs> อ่ะ
พาน้องหงมาเบิ่งวิวสะพานงามๆช่วงหน้าฝน
มานั่งเล่นจ้ะ
อากาศดีๆแล้วครับมื้อนี้บ่มีแดด
แม่ก็เป็นหวัด
วิวธรรมชาติ
เออเอาอัน
ครับ
หอยมาลามไว้
ควายน้อยเล่นน้ำ
บ่น้อยแล้วมีแต่ ปักหลายตัว
จ้ะ ไปกันเลยไป
เออ พาไปฟังนั้นแล้ว บ่ได้มาทางนี้โดนแล้วเด้
อืม
บ่เห็นโดนแล้ว
บ่ได้มาบ่ตั้งแต่สงกรานต์ สะพานเทพสุดากันเถอะ ลง
ขึ้นสะพาน
แพ้เนี่ยเนาะเสาลอยอยู่กลางน้ำ
ที่ไหนโอ้ปล่อยมาไก่แฮะ
เอามีห้องพักใหม่ด้วยเด้อห้องพักได้นั่นนะ
อ๋อ ห้องพัก
อืม ห้องพักใกล้สิเปิดใหม่เร็วๆนี่ว่าซั่นเห็นเขาโพสต์อยู่ว่าบ้านอยู่ไกลอยู่ไกล
บ่ บ่กล้านอนแล้วน้องยานนำ
เอาก็สิบ่คืออยู่เมืองเฟืองนั่นบ่
เมืองเฟืองเมืองเฟืองก็ยังอยู่เดียบฟังเนาะอันนี้อยู่ข้างในกลางน้ำเลย
พุ่นครับเห็นบ่อยู่ไกลพุ่น
บ่เห็นแล้วเราจะเอาวิวมันให้เบิ่งนะจะเอาอันให้เบิ่ง
อืม
อันเห็นอันเป็นซุ่มน้อยๆทางพุ่นแหละ
มันก็ คือใส่กรอก
มีอยู่สิบกว่าห้องอยู่ได้เหรอไอ้
เกือบสิบอยู่ดอก
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด
มาพักเบิ่งจักมื้อ
สิบห้องพอดี
เขาเจ้าพากันมาซิดเบ็ด
เบิ่งคือว่าน้อยเลยแต่ว่าก็บ่น้อยเนาะ
พอดีละ
เวลานอนเมื่อคืนเวลามีคลื่นมันคือจีมันคือจีสะเทือนเลยแหละ
ก็โยกไปนำน้ำแล้วเนาะเฮ็ดนำน้ำ
เฮ้ย ย้าน
ก็ยังแพ้กินข้าว
น้องเห็นอันอยู่อยู่บ้านเจ้าของหลายลาเด้อยู่เมืองเฟืองมีห้องพักหลายลาเด้แต่น้องบ่กล้าไปนอนดอกเพราะว่าน้องย้านย้านน้ำ คันไปพักก็จิพักอยู่แถวที่ว่าไปอั่นห้วยน้ำตงเนาะอ่างน้ำตงแล้วน้องสิกล้าพักอยู่เพราะว่ามันอยู่ภูเขา <laughs> อันอยู่น้ำนี่คือจิบ่เอาดอกทางนี้ย้าน น้องย้านเนาะ
สิบ่ได้ใส่เสื้อชูชีพนอนบ่
<laughs> โอ้ยไปเทื่อหน้าได้กะ ไปทางใดกะแต่ก่อนบ่มีคนน้อยก็สิสะดวกเนาะไปรอบ หน้านี่ก็สิเอาบ่ยุ่งตุงนังจักหน่อย <laughs> เตรียมของไปหลายแล้วจากที่กระเป๋านึงก็เป็นสองกระเป๋าเนาะ
ว่าถ้านี่ฝนตกก็กัดเข้าตัวนี้
ไป เออ โอ้ย เอ้าฝนตกอีกตรงทางนี่ไอ้
แม่ฝนตกเพราะว่าเป็นเปียกๆอยู่นี่ โอ้คนมาเที่ยวแพหลายเนาะ
คนมาหลาย ส่วนหลายเขาไปวัดมาเนาะ โอ้ยน้ำกะลงคัก อากาศดีฮะ
โอ้คนขายลอตเตอรี่ยังขี่รถเล่น
มื้อนี้คนหลายญ้อนว่าอากาศดี
จ้า
เบิ่งฟ้าครึ้มๆแต่ว่าทางที่ฝนตกหาก็เซาได้นี่
แม่น
ตกแต่ทางนี้ทางบ้านเราบ่ตก
จอดเบิ่งอาจจะมีร้านมีรถมาขายแนวกินอยู่นี่
หมดแล้ว
นี่เขาเจ้าขายหยัง มากินบ่
ขายน้ำขายหยังไปซั้นล่ะ
น้ำ ลูกชิ้นทอดบ่
แม่นขายน้ำขายลูกชิ้นทอดไปซั้นล่ะ
โอ้นักเรียนพากันมาทัศนศึกษา
<laughs> รถสองคันเนาะตัวนี้
อืม
ไดโนเสาร์ตัวนั้นปล่อยออกไปยังตัวหนึ่ง
เป็นแพแนวกินนะเธอแพไดโนเสาร์
ว้า เอาเด็กน้อยมาปล่อยใส่ไดโนเสาร์ หากันกอดขาไดโนเสาร์ <laughs> กอดหุ้มบ่ล่ะ เด็กน้อย
เออเอามาจอดนั่งเล่นอยู่ศาลานี่เนาะ
จ้ะ อากาศดีดีเด้ อยู่ศาลาอันนี้ก็ได้
เล่นศาลานี่จะเข้ากันครับ
แล้ว น้ำลงหลายค่ะ ออกมาที่แรกออกกับถ่ายรูปอยวนเถิงพุ่นแหละ ขึ้นบันไดไปถ่ายรูปอยู่เถิงให้พวกถ่ายพวกถ่ายรูป
จอดถ่ายรูปอะไรทั้งนั้นอันตรายเด้อนะ เพราะมันมองขึ้นไปถ่ายเล่นนะครับเพราะว่า
อันนี้
ถ้าจอดรถทั้งสะพานปุ๊บรถก็สิแล่นได้เลนเดียวก็สิแซงกันยาก ก็บ่เป็นได้จอดถ่ายปานใดนะครับทั้งสะพาน
มีแต่คันว่าจะถ่ายก็ลงก็รถมาจอดไว้ข้างล่างแล้วก็ขึ้นบันได
ถ้า อืมจอดรถไว้ข้างล่างแล้วก็ย่างขึ้นบันไดไปถ่ายดีกว่าครับถ้าไปจอดถ่ายรูปแบบนั้นอันตรายครับ เพราะว่า ปีก่อนๆก็เห็นอุบัติเหตุจากการจอดรถทั้งสะพานจั่งซี้แหละครับ อันตรายจักหน่อย บ่แนะนำนะครับให้ขึ้นไปถ่ายให้จอดรถถ่ายทางนั้นบ่แนะนำนะครับ คุณแม่ก็ไอบ่เซา หายใจโล่งไป
บ่ปานใด
มันถูกแอร์บ่ได้เนาะ
มีบักโมน้อยเด้ บักโมลิง
โมลิง มันคือหำฮอติ
บ่
คือฮอหำ
อันนี้อันนี้คือบักแตงโม
<laughs> อืมเบิ่งครับ
บักโม
น้ำตอนที่น้ำขึ้นก็สิมาฮอดพี่เนาะฮอดขอบๆไปเลยครับ ตอนนี้น้ำลดลงไปลดลงไปหลายเติบครับพุ่นนะ
ตอน ตอนเข้ามาถ้าแล้วอันคงลงไปล่างตีนอยู่ขั้นที่สาม
เออ มันเปิดน้ำลงไปเด้ยามเฮ็ดนาเขาเจ้าปล่อยลงไปครับน้ำก็สิแห้งลงไปพุ่นละ อันนี้อยู่นี่บ่มีร้านขายของบ่มีร้านขายแนวกินเนาะครับ น้องหงก็เลยบ่ได้กินขนมบ่ได้กิน อิหยังอยู่นี่ครับ ย่างเบิ่งบรรยากาศอยู่ ริมเขื่อนลำปาวครับ
อากาศดี จระเข้อาบน้ำอยู่
จระเข้ใหญ่ครับ อยู่หลัง พระบรมรูป
เสือห่อหัก
นี่ครับ สะพานเทพสุดา เจ้าพานขึ้นไปถ่ายรูปทั้งสะพานครับ การถ่ายรูปที่ทั้งสะพานที่ถูกต้องก็คือขึ้นจากบันไดนี้ขึ้นไปครับนี่ก็ยังเป็นภาพที่อยู่ตอนนี้แหละครับ บ่ต้องไปจอดรถทั้งสะพานเนาะ เพื่อที่มันสิบ่ขัดขวางการจราจรทั้งสะพานครับเพราะว่าทั้งสะพานมีแค่สองเลนเนาะครับ
ไอ
ครับ
มารอบนี้มากมันสุกละ
แค่หอหำ นี่ครับ หอหำน้องหองเอิญ นี่
นี่เอามากให้ เอฟ ซี เบิ่งมากมันมีแต่มากหลายๆอันมากเหลืองที่กินได้คือมากเหลืองมันสุกแล้ว
หืม
คือมันสุกหลาย
จ้ะ
ไป ย่างแล้วว้าเด็กน้อยหลาย
พากันมาเที่ยว ทัศนศึกษา ว่าสิพาน้องหงมาหาแนวกินแซ่บๆอยู่นี่บ่มีร้านค้าเปิดจักร้านครับ
ฝนตก
ฟ้ามันครึ้มเขาเจ้าว่านี่มาตั้งร้านนำแหละมันฮอดก็บ่ายสองเนาะ ไปครับเดี๋ยวพาน้องหงไปหารอเบิ่ง เอาหยัง ไอ้
อย่าง
บักพร้าวบ่
ที่ไปเบิ่งพวกเข้าล่างหน้า
ไปเบิ่งบักพร้าว ร้านทางทางออกไปสาสคัญเนี่ยเนาะ
จ้ะ
จ้ะเดี๋ยวพาน้องหงไปจะเข้าใส่เข็มขัดก่อน ฟ้าก็อากาศดีดีครับบ่มีแดดเลยบ่เอา
พาน้องย่างอ้อม อ้อมไดโนเสาร์แล้ว
<laughs>
คุณแม่บอกว่าเมื่อยขา มาเดือนที่เจ็ดเนาะรู้สึกว่าเมื่อยง่ายเนาะย่างก็เมื่อยเพราะว่าเจ้าของอะเป็นหวัดหายใจบ่อิ่มนำหายใจบ่ทั่วท้อง
จ้ะ ตัวเล็กก็ขยาย
น้องย่างย่างค่อยย่างนิดหน่อยก็ปวดขึ้นเลยขา
ใหญ่ขึ้น จ้ะ
ลงพื้น
ไปครับไปเบิ่งบักพร้าวจะข้าวก่อน
ขี่เบิ่งภาพข้างหน้าบ่มีแล้วก็พากันกลับ บ่มีหยังเนาะ
อืม
<laughs> พาคุณแม่ออกมาเบิ่งบ่มีหยังว่าซะ
ข้างหน้ามีบ่
อันนี้ก็
สุเทียมีบักพร้าวอยู่นี่เด้อ
จ้ะบ่มี
ข้างหน้าพุ่น
อ่าขี่ไปเบิ่งบ่ <laughs> ร้านนี้ก็บ่มีร้านนั้นก็บ่มี อ่าขี่ไปเบิ่ง
บ่มี
ร้านนี้ก็บ่มี
อืม ไปเบิ่งหน้าวัดภูสิงห์บ่
พาไปเบิ่งบ่
จ้าจะพาไปเบิ่ง นี่มีแต่อยู่ต้นนี่
เอ้ย
มีต้นของเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ลง
ที่ต้นหมากนี่น้อย
นี่ร้านหยังซั่นนี่
ร้านซาลาเปาอ่ะ
บ่
แม่น ตรงนี้จะเป็นร้านซาลาเปา จำได้อยู่ซาลาเปาลูกละสิบบาทเลย
อืม จ้ะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวไปพามาเดี๋ยวพามาจอดซื้อซาลาเปา
อืม
เบิ่งอยู่หน้าวัดภูสิงห์จะเข้ากันเนาะเผื่อมี
จ้ะ
ไปกันเลย
มะพร้าวอ่อนช่วงนี้อืดเนาะไม่ค่อยมี
สิพาน้องหงขึ้นวัดภูสิงห์คือสิบ่แม่นหรอกครับ เพราะว่าน้องหงท้องอยู่เนาะ
บ่ได้ขึ้นง่ายแล้ว ขนาดย่างอยู่สะพานเมื่อกี้ก็ยังแบบ เมื่อยแล้วหายใจบ่อิ่มแล้ว ย่างขึ้นพูดคือจิบ่ไหวนะทางนี้
ว่า ว่าสิพาย่างขึ้นวัดภูสิงห์จักบาท
รอบแรกย่างขึ้นแบบบ่เมื่อยอย่างน้อยแต่ว่า ทาง ไอทีมเนาะ ยาดมยาดม เมื่อยแฮง
ยังไงเด้
เพราะว่าเพิ่นไขมันหลายเนาะไปขึ้นเมื่อยเด้
พักร้อยกว่าพัน
น้องก็ตอนนั้นน้องกับจ้อยเนาะผู้น้อยผู้จ้อยย่างขึ้นง่ายๆพามานุ่งซินขึ้นเด้ ไอ้เหี้ยเมื่อยใจเสาเมื่อยน้องก็ย่างค่ะ ย่างเล่นไปจนฮอด ถึงพุ่นเนาะไปเทื่อแรก รถก็ขึ้นได้แต่น้องว่าบ่บ่อยากรถขึ้นอยากย่างขึ้นเออโอเคย่างขึ้น
เดี๋ยวพาเบิ่งวิววัดภูสิงห์นำเนาะ
จ้ะ
ทางไปทางขึ้น
เวลาเวลาฝนตกงามงามเด้น้องเบิ่งในเพจ
น้ำไหลลงมานำหนทาง
ไหลไปตามบันไดอ่ะ พ่อก็ขับรถพาคุณแม่มาชมวิวว่าซั่น มาเบิ่งสะพานแล้วบ่มีหยังกะ
มันรอเบิ่งบักพร้าว
มาเลาะหาเมียมาเลาะเบิ่งข้าว
นี่ทางขี่รถขึ้นทางขี่รถขึ้นวัดภูสิงห์นี่เส้นนี้
นี่อันนี้ทางทางขึ้นคาดว่าผู้ใดจะเอารถขึ้น
ทางขึ้นวัด
จ้ะ
ภูสิงห์ ทางรถขึ้น
นี่ทางขึ้นแต่ว่าทางมันก็สิสั่นๆนิดนึงเนาะ
จ้ะนี่รถมีคนมีรถบริการเนี่ย
โอ้ แต่ว่าน้องมาแล้วน้องขึ้นบันไดเนาะ
รถบริการ ขึ้นวัด
แม่นอยู่บ่
แม่น เขาเจ้าจอดรถไว้ข้างหน้า
ผู้มาผู้หน้าก็ขึ้นอีกสิบ่
แม่น จอดทับจอดลงอยู่นั่น
อ๋อ ใกล้ฮอดแล้ว
จอดรถลงมาย่างเล่นแล้วครับ ถ้าที่สังเกตเบิ่งคร่าวๆก็คือสิบ่มีบักพร้าวให้น้องหงได้กินดอกท่านี้ก็ได้ มีแต่ร้านแนวกินครับบ่มีตลาดเนาะมื้อนี้ก็ มีแต่ร้านแนวกินร้านน้ำปั่น
มาแค่ที่ว่าร้านผลไม้หลายๆมื้อนี้บ่มีบ่มีหยัง
เออ บ่มีหยังบ่มีของขาย
ปกติเต็มเดินเลย
ทั้งๆที่มีเด็กน้อยมาทัศนศึกษาหลายเด้อเนี่ย
ในร้านก็บ่มีหยังมาขายปกติมันจะร้านเต็มเลยร้านแนวกิน
จ้ะ ไป
นี่บ่มีหยัง
พาน้องหงยางเอาเบิ่งบันไดทางขึ้นอีกจักรอบครับ
บ่เป็นหยังเมื่อแลงมีตลาดอยู่
พี่ไส
ตลาดหนองกรุงศรีอะ
อ๋อเข้าไปเบิ่งอยู่ตลาดจุพนเนาะ เบิ่งทางขึ้นวัดภูสิงห์ครับ ผู้ใดมีใจก็มาย่างขึ้นได้ครับผมประมาณหกร้อย หกร้อยห้าสิบสี่ขั้นประมาณนี้เนาะ
เล่นแล้วน้องที่น้องหงไปเวียนเทียนอยู่เทิงน่ะ น้องไปเวียนเทียนแล้วก็มีลอยลอยกระทงนำ
เห็นบ่ <laughs> เวียนเทียนรอบภายในครับ ทางขึ้น
ขึ้นได้เยอะนี่ตอนนี้น้องหงขึ้นไปมองสิบกัน
เป็นบันไดปูน
<laughs> ขึ้นไปพักหนึ่งได้อยู่
ขึ้นบ่ได้ ถ่ายรูปให้น้องหงจะข้าวกัน ครับบันไดสมเด็จพระมหา ธีราจารย์
โอ
โอ้นะ
้
ถ้ากันยางขึ้นยางลงอยู่
ยังนึกว่าเจ้าของขึ้นได้จังใด
คนหน่อย <laughs>
เอาให้เห็นเหมือน
หืม
เอาให้เห็นพญานาค
จ้า ปีนี้บ่ได้ย่างขึ้นกับมาถ่ายรูปเอาเนาะ อธิษฐานเราอยู่ทางขึ้นนี่แหละ <laughs>
เห็นใช่ไหม
จ้าเห็นชัดเยอะ ครับ ผมยางขึ้นยังบ่สู้น้องหงน้องหงยางขึ้นบ่เมื่อยเด้ผมยางขึ้นผมเมื่อยเด้เนี่ย ถ่ายรูปให้น้องหง จ้า หืม ครับ เอามาอีกรูปหนึ่ง เนี่ย เดี๋ยวหนึ่งสอง หนึ่งสอง จ้า งามเลย หืมเอาอีกบ่
เฮ้ยรถขึ้นแม่นี่หนี
เออนี่เด็กหน่อยนักเรียนพากันขึ้นครับ
โอ้ขึ้นหลาย
<laughs> สองขั้นเด้
ได้อยู่บ่
ขึ้นได้ขึ้นทางดีว่า
ผู้น้อยเนาะคันผู้ใหญ่ก็บ่ได้หลายปานนี้
จ้า
โอ้แสดงว่า ถ้าน้องหงอยากขึ้นไปน้องหงขึ้นไปได้เพราะว่า ขี่รถไป
นั่งรถ แมน แต่ก็สิอันตรายจักหน่อยเพราะว่าเป็นทางชันเด้
บ่ขึ้นดอกเนาะเพราะว่าน้องหง ย้าน
จ้า
เก่งเด้ ขึ้นไปที่แรกน้องหงคิดว่าฮอดอันมองอันพญานาคแล้วมันยีสุด
บ่แม่นมีทางโค้งอีก
แล้วแล้วโมเมนแล้วมันดีขึ้นไปอีก
<laughs>
ขึ้นไปอีกบักหลาย
จ้า
ทีแรกเห็นโอ้ยไอฮิมใกล้ฮอดแล้วฮอดแล้วมองกับหัวว่าฮอดพักกันใกล้ฮอดแล้วเขาฮอดนั่นเขาฮอดแล้ว พอขึ้นไปโมเมนจังสัน <laughs> อ๋อเสียเปรียบเลย
เป็นไดเมื่อยบ่ เมื่อยบ่ ขึ้นไปหาทางเทิงอยู่บ่
วิ่งขึ้นสองรอบอะครับลงมาขึ้นไปลงมาขึ้นไปครับ
สองรอบ โอ้โห เก่งเก่งเก่ง ครับ น้องๆพากันย่างแล่นขึ้นแล่นลงสองรอบแล้วกัน ปลาเฮา
ไป
บ่สู้ดอก <laughs> นะครับพาน้องหงกลับบ้านกันบัดนี้ บ่มีผลไม้กินกะถ้าเบิ่งตลาดแลงเนาะ
ค่ะ <laughs> ไปเว้าลาวใส่น้องน้องบ่ฮู้ <laughs> น้องบ่เข้าใจ
น้องก็ฟังรู้เรื่องอยู่ อยู่โรงเรียนครูพาเว้าไทยเด้
จ้ะ
ไป
มีแต่ร้านน้ำปั่นร้านหยังเนาะ
แม่น
มันละเบิ่งสน้อยก็ดิน ดินขึ้นมาแบบจุกเลย
ไป
<laughs> เด็กน้อยเพิ่นเพิ่นละเคยเห็น เด็กน้อยถามว่าพี่ช่วยพี่มี YouTube ช่องไหนแล้วครับว่าซั่น เพิ่นยืนเพิ่นยังมาถามเพิ่นอายเพิ่นย่างย่างมา
อืม นะครับพาน้องหงกลับบ้านก่อน ผ่านเลยครับมาออกบ้านเมื่อนี้บ่ได้ของกินให้น้องหงครับ อยากอยู่บ่
ฮะ
อยากอยู่บ่
ย่างยัง
อยากมากไหม
<laughs> อยากอยู่แต่บ่มีไปเบิ่งอยู่อันบ้านเฮาเอาเพราะว่าบ้านเฮาเขาจะลงยามแลง
เหรอ จ้ะ
แต่ก็มีบางมื้อคือกันเนาะยายเนาะเพิ่นว่าหายากมะพร้าวอ่อน
แม่น
ส่วนหลายก็จะมีแต่มะพร้าวเฮ็ดขนมเนาะ ไป
ไปเดินทางกลับบ้าน
มาเบิ่งบรรยากาศ คันให้ขึ้นนี่คือจิบ่สู้นะ
<laughs> ครับเดี๋ยว
บ่ไหว
ครับเดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้านะครับผม
อ่า
คลิปนี้คือบ่สำเร็จพาน้องหงมาหาเบิ่งหมากไม้ก็บ่ได้กินจักอย่าง
<laughs> ว่าจะพาน้องหงมานั่งกินยำยวน สะพานวัดสะพาน
ร้านค้าก็บ่มี
จ้ะพาน้องหงมากินอัน ลูกชิ้นพาอันมากินอันที่ว่าน้องหงมากินยำ
จ้ะ
มากินยำมาสั่น บ่มีหยังวาดว่าแล้วธรรมชาติเพราะว่ามารอบรอบแล้วได้กินแล้วมารอบแล้วมีหมองนั่งกินแบบ ซื้ออันปลาหมึกมากินอยู่หมองนั้นมารอบนี้บ่สำเร็จเลย
บ่มีหยังกินซ้ำ
เป็นน้ำฝนตกเจ้าของว่าเห็นอากาศดีจะออกจากบ้านบ่แม่นบัดนี้
ออกมาทางพี่ฝนมันตกแล้วเนาะ
<laughs> จ้า ไปพากันกลับบ้านก่อน
ครับพาน้องหงกลับบ้านก่อน แล้วพบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ
อ่า บ๊ายบา ย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า <laughs> วันนี้ก็พา เอฟ ซี มาเบิ่งสะพานมาเบิ่ง
วัดภูสิงห์
วัดภูสิงห์ <laughs> มาเบิ่งบรรยากาศ
จ้ะ
เบิ่งกันน้องๆมาเที่ยวหลายๆแล้วรถเต็มเลย
ครับ เด็กๆมาทัศนศึกษา
อยู่สะพานก็เต็มเนาะมาวัดภูสิงห์ก็เต็ม
จ้ะ